ที่มาตั้งแต่ตอนกลางวันน่ะ ก็จะมาขอแบ่งที่ดิน เท่าไหร่นะรัฐบาลจะแบ่งให้นะ 265,000 ไร่ พี่น้องว่าอัศจรรย์ไหม อยู่ดีๆเอาอุทยานไปแบ่งให้สปก.มีประเทศเดียวในโลก คือประเทศบ้าๆนี่ ผมนึกถึงหัวหน้าพรรคคนหนึ่ง ที่ดูแลอุทยาน ปัจจุบันก็ อยู่บ้านมูลนิธิอะไรนะป่าลอยต่อนะ เดินกระย่องกระแย่งยศพลเอก คือลุงป้อมนะตัวป้อม ฝากลุงป้อมด้วยความเคารพว่า ท่านเป็นประธานมูลนิธิเป็นกรรมการบริหารมูลนิธิ บ้านป่าลอยต่อ อยู่ในค่ายทหาร ไม่เคยจ่ายค่าน้ำไม่เคยจ่ายค่าไฟ ไม่ต่างอะไรจากพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาทำนองเดียวกันแหละรั้วติดกัน อยากฝากท่านว่า รัฐมนตรีที่ดูแลกรมอุทยานน่ะ ก็ยศพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณไม่ใช่เลยครับ ก็น้องลุงป้อมไม่ใช่เหรอ อยู่บ้านเดียวกันทำไมไม่รู้จักบอกกันล่ะ ถ้าไม่รู้จักบอกกันก็ลาออกจากมูลนิธิป่าลอยต่อซะ และที่สำคัญพี่น้องครับ ไอ้รัฐมนตรีที่จะมาเอาป่าเป็นใคร ก็เป็นสปก.สปก.กับธรรมนัส ผู้กองธรรมนัส ผู้ก็พูดเรื่องนี้นี่ผมไม่ว่าพรรคเพื่อไทยเลยนะ ขอตำหนิพรรคลุงป้อมนี่แหละพรรคอะไรจำไม่ได้ ทั้งน้องท่านทั้งเลขาธิการพรรค เฮ้ยเกินไปแล้วคุณลุงป้อม ถ้าบริหารอุทยานไม่ได้ บริหารรัฐมนตรีไม่ได้ก็ควรจะยุบพรรคซะ ท่านจะบอกว่าไปโกนหัวบวชเธอก็เสียดายเข้าสุขชาวบ้าน 265,000 ไร่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับพี่น้อง หลายคนจะถามว่าสมบูรณ์ มันตั้งอยู่ตรงไหนล่ะทับลานทับลานน่ะ ทับลานมันก็อยู่ทางทิศ ใต้ ของเขาใหญ่ มันกินพื้นที่จังหวัดนครนายก จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี แล้วก็โคราช พี่น้องจินตนาการสิ แต่ก่อน วิทยากรเราหลายคนมาปราศัย บอกว่าต้องรีบกลับครับผมว่ากลับไปทำไม ช้างมันจะมากินทุเรียนว่างั้น เอาเลยสิ ลุงป้อมไม่ทราบหรือว่าปัจจุบันเนี่ยคนไปบุกรุกป่า ควายป่าเก้งป่ากระต่ายป่า ช้างป่า เขาไม่มีที่ทำกินแล้ว พอเขามาก็ มาขออ้อยกินจากชาวบ้าน ชาวบ้านก็ไปไล่เขา ให้ความเป็นธรรมช้างมันหน่อยสิครับ ใครบุกรุกใครกันแน่ วันนี้ท่านรัฐมนตรีรักษาป่าไม่ได้ก็ อยากจะบอกว่าไปตายก็เชิญเถอะตามสะดวก ไม่เสียดายสักนิดเดียวอ่ะ ไอ้รัฐมนตรีก็เอาแต่ได้ พี่น้องจำได้ไหมสมัยก่อนที่เอารถแทรกเตอร์ไปไถที่บริเวณหมูสีน่ะ นักธุรกิจที่ดินครับประเมินให้ผมฟังว่าสมบูรณ์ ไร่ละ40 ล้าน ไอ้พวกเงินสีเทามันไม่ต่อแม้แต่สลึงเดียว แต่ขายทั้งเขาใหญ่มันก็จะมีเงินซื้อเอาไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้นะ คือธรรมดาคนที่จะตื่นรู้กว่ามากกว่าเราทันกว่าเราเนี่ยคือใครทราบไหม มันก็ควรจะเป็นหนึ่งผู้ว่า สองผู้แทน ผู้แทนโคราชก็มีเป็นโหลไม่ใช่เหรอครับ ปราจีนก็มีไม่ใช่เหรอ สระแก้วก็มีผู้แทนนี่ นครนายกก็มีสสนี่ อาทิเงินเดือนน่ะรับเป็น แต่งานเขาจะเอาป่าไปขายเงียบ หรือว่าคอยหาเศษหาเลยกับเขาก็ไม่ทราบ เชื่อเถอะ งานนี้ ไม่มีทางที่จะไปเอาที่ดิน 265,000 ไร่ ไปเป็นสปก.ได้หรอก พี่น้องยืนยันไหมตบมือหน่อย ยืนยันแล้ว ตอนนี้หลายคนก็ ผมจะบอกนะไอ้พวกที่ จะมาซื้อที่ดินไร่ละ40 ล้านน่ะ พวกเดียวกันที่กำลังเตรียมเงินมาทำบ่อนคาสิโน วันนี้ก็คุยกันผมก็คุยด้วย ผมบอกว่าไอ้บ่อนคาสิโนนี่ น่าจะเป็นสายๆตอนบ่ายๆชาติหน้าละมั้ง เพราะท่านจันทร์บอกว่าไม่ยอม เอาก็เตรียมอีกจริง โอ้ยเขาตั้งกติกาใหญ่โตนะต้องมีเงินลงทุนไม่ต่ำกว่าเจ้าละ100,000 ล้าน มันมีจริงๆเงินแสนล้านน่ะ แต่มันจะหาที่ตั้งไม่ได้ เพราะอะไรก็มันมีกองทัพธรรมคปปส.มีพวกเราอยู่ใช่ไหมล่ะคปท.น่ะยอมมันเหรอ ไอ้เศรษฐีเนี่ยมันกลัวตาย เศรษฐีมันกลัวตายเชื่อผมเถอะ มันจะรวยมาจากไหนมันกลัวตายที่สุด อย่าว่าแต่กลัวตายเลยคุกมันก็ยังกลัวนะ เอ้ยไอ้คนที่กลัวคุกนั่นทำหน้าที่เป็นนายหน้า ผมบอกว่า น้ำหน้าอย่างนี้เป็นนายหน้าเหรอ ขนาดเรียกสจ.ที่ปทุม มันยังไม่ได้เป็นเลยโง่ไม่โง่ ยังมาไปบอกว่ากกต.รับรองก่อนสิ เฮ้ย กกต.เขาไม่ตอบนะครับ เขากระซิบมาบอกว่า ทำไมไม่อ่านหนังสือเองล่ะ ใครก็ตามที่เป็นนักการเมือง กระทำผิดปปช.สอบเรียบร้อยยื่นให้ศาลศาลประทับรับฟ้อง มันมีกฎหมายอีกข้อที่ถัดมาบอกว่าใครก็ตามถ้าศาลประทับรับฟ้องบุคคลนั้นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ คนอื่นรู้หมด ไม่รู้แต่คนเดียวเด็กไอ้คนหนีคุกนะ โง่ ไม่ใช่โง่ธรรมดาขนลูกไปด้วยทั้งสองพระนอนลูกสาวลูกชายไปด้วย ขนรัฐมนตรีไปด้วย แต่โชคดีคุณหญิงไม่ไปด้วยแสดงว่าคุณหญิงฉลาด สมควรที่คุณหญิงหย่าแล้ว อ้าววกมาดิจิตอลไม่เอาจริงนะ วันนี้เขาบอกว่าเงินดิจิตอลเจอกันแน่วันที่24กรกฎาคม เอ๊ะเดือนนี้เดือนอะไรกรกฎาไหม อ้าวถ้าใช่ก็ใช่ ไม่ใช่กรกฎายนนะ ถาม เพราะเคยมีรัฐมนตรีคนหนึ่งจังหวัดหาดใหญ่ เดือนกันยาคม ยาแพรก เขาบอกว่าวันที่24นี่ เขาจะแจกเงินดิจิตอล แต่ผมก็คอยดูอาจารย์เจตรู้จักอาจารย์เจตใช่ไหมอาจารย์เรานี่แหละ อาจารย์เจตบอกว่า ร่างฟ้องไว้เรียบร้อยแล้ว มันแจกวันไหนก็ไปแจ้งความจับมันวันนั้นแหละ ผมเลยฝากทนายมิ้นเลยให้พวกเราเป็นโจทย์ดีไหม ทนายมิ้นร่างฟ้องเลยศาลอาญาทุจริตตั้งอยู่ตลิ่งชัน จะดึงท่านผู้ว่าการแบงค์ชาติที่เป็นพยาน ผู้ว่าแบงค์ชาติท่านบอกว่า500,000 ล้านเนี่ยมันเป็นเงินกู้มาไม่ได้ กู้มาแจกทำไม่ได้ แต่ณวันนี้ เศรษฐาก็คิดว่าจะฉลาดมันก็ยังโง่อยู่เหมือนเดิม มันบอกว่าไม่ได้กู้ แต่ธกส.บอกว่า มันยืมธกส.นะ ไอ้ธกส.เป็นเงินราษฎรเขาเงินชาวนา พวกเรายังไม่เอาเลยใช่ไหมล่ะ เราให้พี่น้องเกษตรกรให้พี่น้องทั้งเหนืออีสานภาคใต้เอาไปเถอะเงินธกส.น่ะ พูดก็พูดนะ บ้านผมนี่ อะไรก็จะถามว่าจุดไหนอยู่ยโสธรนี่แหละ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ชาวบ้านทำขับรถไปกับรถชนกันตำรวจจับ ผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาหาผมสมบูรณ์ ทำยังไงล่ะลูกบ้านถูกจับอ้าวถูกจับก็ไปประกันที่ ไม่มีเงินเลยก็เอาตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็ประกันแล้ว เอาใครอีกล่ะเอาผอ.โรงเรียนผอ.โรงเรียนก็เต็มแล้ว เอาประกาศเสียงตามสายที่ ไอ้ยืมโฉนด ประกาศแล้วประกาศอีกไม่มีใครมาสักคน แล้วถามว่าผู้ใหญ่มันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่า ทั้งหมู่บ้าน เป็นหนี้ธกส.หมดเลย โอ้ยกำเป็น พอพูดถึงชาวนาก็นึกถึงวันนี้ ตอนหัวค่ำมีกุศลเกษตรกร มาขึ้นเวที คือธรรมดานะพูดตรงไปตรงมา ที่ผ่านมารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ต้องยอมรับว่ากรณีนโยบายเกษตรกรนี่เขาทำใช้ได้ เขาก็ประกันราคายาง ประกันราคาข้าวโพดประกันราคาข้าวต่างๆนะ เขาก็ให้ค่าปุ๋ย ให้ค่าเกี่ยวให้ค่าดำ มันก็ไม่พอจะรับจะรวยหรอก แต่ชาวนาก็ลืมตาอ้าปากได้ ต่อมาสมัยลุงตู่เอาในส่วนที่ดีนะ ไอ้ส่วนที่ดีลุงตู่ก็เอาไปเลย คล้ายๆกับอภิสิทธิ์นั่นแหละก็ให้ไปเลย แต่มานายเศรษฐา นามสกุลอะไรนะ เศรษฐารองเท้าหลากสีนี่ มาแบบลุงตู่แต่ก็ไม่เหมือนลุงตู่ บอกว่า เอาคนละครึ่งก็แล้วกันว่ะ คือลุงตู่ให้ไปเลยค่าซื้อปุ๋ยอะไรละพันจะไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์ซื้อปุ๋ยอะไรก็ได้ แต่เศรษฐามันมาแปลก ผมตั้งจะสงสัยว่าหาเศรษฐาเลยหรือเปล่าเศรษฐา บอกว่าต้องคนละครึ่งนะ เอา มันไม่จะขายก๋วยเตี๋ยวสมัยลุงตู่สมัยไอ้โควิดนะ เที่ยวนั้นก็ยังผมยังใช้บริการอยู่เลยใช่ไหมล่ะอ้าวก๋วยเตี๋ยว35 บาทลุงตู่เอาไป17 บาท50 สตางค์แบ่งคนละครึ่งก็สมบูรณ์ แต่มาเที่ยวนี้เศรษฐาบอกว่า รัฐบาลให้500คุณลุงก็ต้อง500ให้20 ไร่ไม่เกิน 20,000 คุณเศรษฐาเงินของเงินของประชาชนเขานะครับ ไม่ใช่เงินบิดรบรรดาท่านแต่เพียงผู้เดียวนะครับ มันเงินบิดาเพราะมารดาผมด้วย เอาคุณพ่ออยู่สวรรค์แล้วเอาแต่แม่กันแล้วกันเงินคุณแม่ผมด้วย ให้ชาวนามันได้บุญได้กุศล ช่วยเขาน่ะไร่ละ 20,000 ที่20 ไร่ให้เขาไป 20,000 น่ะ ชาวนาก็ยังไม่สามารถที่จะไปไถ่ธกส.โฉนดจากธกส.มาได้หรอกคุณเศรษฐาทวีสิน จะให้คนทั้งทีก็ให้สุดๆไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ โอ้ถ้าผมเป็นเศรษฐานี่ผมจะให้ไปเลยเกษตรกรให้ครอบครัวละแสนใครจะทำไม ผมเป็นนายก เงินใครก็เงินราษฎรทั้งประเทศนี่แหละ ไม่มีก็จะไปขายน้ำมันขายแก๊สเอาแต่ไม่ขายชาติเหมือนเศรษฐานะ